ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดปุ่ม subscribe นะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเมนแรกกันด้วยนะจ๊ะ yeah.
อือหือ สุดจัดประหลัดบอก
ไม่เป็นไรเข้าใจดี ให้เธอให้เขารักกันให้ตายไปเลย
โอเคครับผมนะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC นะครับอยู่กับผม KTC คนหล่อคนเดิมนะวันนี้ผมก็มีบั๊กเจ๋งๆนะครับที่แบบว่าเอาไว้ใช้ในการไต่แรงก็ได้เอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนก็ได้นะครับผมนะก็เป็นบั๊กเดินบนน้ำครับผมนะก็บั๊กที่ผมสอนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอ่าบั๊กอะไรนะบั๊กเดินบนน้ำโดยการใช้ระเบิดนะครับก็อาจจะเป็นบั๊กระเบิดสับให้มันถือระเบิดอะไรอย่างนี้นะอาจจะเป็นบั๊กที่นานมาแล้วนะครับแต่ทีนี้มันมีบั๊กมาใหม่ล่าสุดด้วยเพื่อนๆก็คือบั๊กเดินบนน้ำนะครับก็คืออันนี้นะครับผมนะสามารถเดินบนน้ำได้จริงๆนะครับนะเหมือนตอนต้นคลิปที่เพื่อนๆดูนะครับยิงก็ได้ยิงปืนบนน้ำก็ได้นะครับเดินบนน้ำก็ได้นะก็โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมนะว่าจะเป็นบั๊กแบบไหนจะทำยังไงนะเพื่อนๆนะโอเคก่อนที่จะไปรับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมก่อนนะครับผมนะโอเคเราไปดูกันดีกว่าครับไปกันเลย ก็สำหรับเรื่องสีภาพนะผมนะเพื่อนๆนะก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับนะพอดีว่าผมลืมตั้งค่าภาพนะครับนะให้มันเป็นแบบปกตินะครับพอดีว่าโปรแกรมดู Recorder นะมันต้องตั้งค่าทุกมันต้องตั้งค่าทุกครั้งนะครับผมนะเพื่อนๆนะโอเคครับเมื่อเรามาถึงในตัวเกมแล้วนะครับให้เราทำการฟาร์มหายานะครับผมนะฟาร์มหากล่องยานะครับให้มากกว่าสองอันขึ้นไปหรือว่าสองอันนะครับสองอันแล้วก็สองอันขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ก็เราต้องมียาประมาณสองกล่องขึ้นไปหรือว่าสองกล่องพอดีก็ได้นะครับผมนะโอเค นะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตฟาร์มหายาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะเออ
อาทำเป็นแก๊งสเตอร์ถามหน่อยนี่แรปเปอร์หรือว่าแดนเซอร์ถ้าเป็นรู้มากมายเหมือนมึงเก่งไงควายแต่มาส่องโปรไฟล์แม่งแหวนเวอร์
เหมือนมึงหล่อไอ้เวน
โอ้หล่อจริง
เหมือนมึงเก่งอ่ะเหมือนมึงเก๋าอ่ะเหมือนมึงหล่อไอ้เวน
มันเทพบุตร
เหมือนมึงหลุดอ่ะเหมือนมึงเหงาอ่ะเหมือนมึงหล่อไอ้เวน
โอ้ยังหล่อ
เหมือนมึงโง่อ่ะเหมือนมีเขาอ่ะเอาลูกโม่ปะเห็นมึงเก๋าอ่ะยิงมึงโป้งปังศพมึงเผาเลย
อย่าเก่งแต่ในมอครับ เอาหน้าหล่อๆมึงมารอยับ เก่าไม่เก่าไม่รู้กูก็พอวัด หล่อแบบเต็มแม็กแต่แอคเจ้าชู้แบบมึงกูว่าพอนะ เห็นพี่แกออกทีวีโคตรดังแบบไม่ต้องบอกดีกี น่าจะถลอกฟรีๆไม่ทันได้ออกซีดีเด็กมึงอีดอกดีๆทุยกระจอกจริงๆถ้ามึงหมอบกูยิงไหนแค่บอกดูดีนะเหมือนกรอบรูปีสันนั้นเป็นปอดปัวตีนเนี่ยหล่อดูดีมันเจ๋งไหนไว้สักพวกมึงช่วยบอกกูทีไอ้กระจอกดูตีนดิเรื่องเผาเยอะอย่าเหงานะไม่
อืมเดินมาตั้งนานแล้วไม่เจอยาสักทีเออเฮ้ยเจอแล้วโอเคครับอือหือเฮ้ย โอเคก็เมื่อเราได้ยาครบสองอันแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับเดินตามผมมาเลยนะครับ นี่เดินตามผมมาเลยนะ จะอยู่ประมาณบริเวณน้ำตรงนี้นะเพื่อนๆนะก็เดินบนน้ำเนาะให้เพื่อนๆนะครับทำการลดเลือดตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำบั๊กนะนี่ทำการลดเลือดตัวเองให้เหลือประมาณนี้หรือว่าอาจจะลดไปนิดนึงก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ว่ายน้ำมา บริเวณแอ่งน้ำตรงนี้นะครับให้มันว่ายแบบนี้นะเพื่อนๆจากนั้นนะครับผมนะให้เพื่อนๆทำการกดปิด Wi-Fi หรือว่าปิดอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ อ่าปิด Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนะจากนั้นก็ทำการกดขึ้น Airboard หรือ Surfboard ครับแล้วก็ทำการปั๊มยาครับ แชวบชวบชวบอ่ะโอเคพอมันค้างแบบนี้แล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะห้ามกดวิ่งนะครับเพื่อนๆนะห้ามกดวิ่งนะอ่าแล้วก็เปิด Wi-Fi ขึ้นมาครับหรือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับห้ามกดวิ่งนะครับเพื่อนๆนะถ้ากดวิ่งแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะกดวิ่งให้ดูแล้วกันอันนี้คือเดินปกตินะ นี่เดินปกติก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่าห้ามกดวิ่งแล้วกันเนี่ยถ้ากดวิ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ ก็อย่ากดวิ่งแล้วกันเพื่อน อ่าให้พให้เพื่อนๆนะครับเดินปกติก็พอนะครับนี่เป็นไง อือหือ ถามว่ายิงปืนได้ไหมนะครับก็บอกเลยนะครับว่าสามารถยิงปืนได้นะครับผมนะก็บั๊กที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้นะครับไม่สามารถยิงปืนได้เนาะแต่ว่าบั๊กนี้ครับผมนะดูดีๆนะเพื่อนๆสามารถยิงปืนแล้วก็วิ่งแบบนี้ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูแล้วกัน นี่ครับอือหือดูดิอือหือ สุดจัดประหลัดบอกเลยเพื่อนๆนี่มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับอืมดูดิครับเป็นไง อือนะครับผมนะก็ส่วนวิธีการออกนะครับวิธีการหลุดจากบั๊กนี้ทำยังไงนะครับผมนะเพื่อนๆทำตามผมเลยนะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งมาบริเวณชายฝั่งตรงนี้นะครับชายฝั่งตรงไหนก็ได้ขอแค่ให้เพื่อนๆขึ้นฝั่งได้นะครับผมนะ ขึ้นฝั่งนะครับจากนั้นก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆปั๊มยาครับกดปั๊มยาอ่าฟับ กดปั๊มยาไปหนึ่งทีฟึบแค่นี้แหละครับเพื่อนๆก็หายจากบั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอ่าเป็นไงเจ๋งวะล่ะครับอื้อหือ โอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนๆโอเคนะครับผมนะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนบั๊กเดินบนน้ำในวันนี้นะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของผมนะอยากให้ผมทำบั๊กอะไรอยากให้ผมทำบั๊กอันไหนต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมได้ที่ด้านล่างนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึงแล้วกันเนาะผมจะไปศึกษาแล้วก็เอามาบอกต่อเพื่อนๆละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับนะ น้องแมวบ๊ายบายคนดูหน่อยแล้ว
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมนะฮะและอยากจะติดตามต่อไปนะฮะก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์กดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตแล้วก็เม้นแรกกันด้วยนะครับทุกคนนะโอเค
Mantanku, maafkan aku. Oh, oh, mantanku, maafkan aku.